นี่มีโรงทานมาหลากหลาย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างทานด้วย เป็นบะหมี่หมูแดงของหลวงปู่มีต้มเลือดหมูด้วยนะคะ ที่มาช่วยโรงทานในครั้งนี้ ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะคะ ที่มาร่วมที่มาร่วมทำโรงทานกับหลวงปู่ ทำร้อนๆนะคะแบบ ข้าวเกรียบปากหม้อที่มันตำก็มีนะส้มตำแบบตำหน้าโรงทานเลยค่ะข้าวเหนียวปลาทอดส้มตำอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะทอดปลาทอดน้องคากันเป็นแท่งๆเลยนะคะในการทำโรงทาน หมู อุ้ยไม่ใช่นาอะไรไม่รู้นะคะกล้วยนะคะมีกล้วยหอมด้วย มีขนมไข่หลากหลายไส้มีขนมหลากหลายไส้นะคะ นมเปรี้ยวมาจากพิษโลกนะคะก็มาช่วยทำโรงทานให้กับหลวงปู่ด้วยมีบริการเครื่องดื่มเลยนะคะจะเป็นน้ำส้มโค้กโอเลี้ยงนะคะก็มี